สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับแจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด อาร์ เอ ราชพฤกษ์พระรามห้าวันนี้เราอยู่กับเจ้า Everest Wildtrak นะครับ เป็นรถส่งมอบของลูกค้าผม คันนี้มีดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน คันนี้ลูกค้าจัดชุดแต่งสุลต่านเลยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ พละกำลังเนี่ย สองร้อยสิบ แรงม้ากับแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เห็นรถข้างๆผมแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าหุยอยากเห็นชุดแต่งแล้ว ชุดแต่งไว้ท้ายคลิปครับ เดี๋ยวผมขอบอกของเจ้าจุดเด่นของคันนี้ก่อนนะครับ จุดเด่นของคันนี้นะครับ นี่เลยที่เราจะขาดไปไม่ได้ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ ลูกค้าหลายท่านถามว่าไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เนี่ยมันทำงานยังไงและทำงานเมื่อไหร่นะครับ ในขณะที่เราใช้ความเร็วนะครับ เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยไฟหน้าเขาจะหัก เขาจะขยับตามองศาของพวงมาลัยของเรานะครับ ตัวที่ขยับเนี่ยจะเป็นดวงนี้นะครับ และถ้าลูกค้าถามว่า เอ้า แล้วถ้าความเร็วไม่ถึง สี่สิบอ่ะ มันจะมีตัวไหนช่วยส่องสว่างไหม มีนะครับ เป็นช่วยอ่าเป็นไฟดวงเล็กนะครับ ช่วยส่องสว่างข้างทางนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานแทนนะครับ หักพวงมาลัยซ้าย ไฟตัวนี้ติดนะครับ หักด้านขวานะครับ ไฟตัวนี้ก็ติดให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ไฟตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็มีอีก จะมีในส่วนของช่วยปรับความเข้มของแสงนะครับ ตามความเร็วนะครับ ยิ่งขับเร็วเนี่ยไฟเขายิ่งเพิ่มแสงนะครับ ช่วยส่องแสงสว่างได้มากขึ้นนะครับ และมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ หรือศัพท์ของ Ford เขาเรียกว่า Auto High Beam นะครับ Auto High Beam นะครับ ก็คือเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ และดับเมื่อมีรถสวนทางนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของไฟ Matrix แอล อี ดี ของเรา ทีนี้จะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลยกับระบบความปลอดภัยของรถยนต์ Ford เรา ซึ่งระบบนี้มีให้ตั้งแต่ตัวท็อปทุกรุ่นนะครับ ก็คือระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ถึงขั้นจุดหยุดนิ่ง ลูกค้าถามว่า เฮ้ย โหพูดแม่งเป็นภาษาอังกฤษเลย ไม่รู้คืออะไร อ่ะ ระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ถึงขั้นจุดหยุดนิ่งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เป็นระบบช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับ เมื่อมีรถข้างหน้านะครับ เราเปิดระบบนี้เขาก็จะขับตามรถคันข้างหน้า ระบบรักษาระยะห่างของเราเนี่ยสามารถตั้งค่าได้ สี่ ระดับนะครับ ขีดแรกเนี่ยจะห่างจากรถคันข้างหน้าเนี่ยประมาณ หนึ่ง ช่วงตัวของรถยนต์หรือ ห้า เมตรนะครับ อันนี้เราเลือกสาสามารถเลือกได้เนี่ยสี่ระดับนะครับ ก็เพิ่มไปทีละ ห้า เมตร ห้า เมตร แล้วก็ ห้า เมตรนะครับ ทีเนี้ยแล้วลูกค้าถามว่าแล้วถ้าขับรถต่างจังหวัดเนี่ย ไม่มีรถข้างหน้าเลยข้างหน้าเป็นไฟแดงเนี่ยรถเบรกให้ไหมไม่เบรกให้นะครับระบบนี้ทำมาเพื่อตามรถคันข้างหน้าคันข้างหน้าไปเราไปคันข้างหน้าหยุดเราหยุดคันข้างหน้าเบรกเราเบรก นะครับและมีอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบ Lane Keeping นะครับจะทำงานในความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับระบบนี้ถ้ารถกำลังจะออกนอกเลนนะนะครับยังไม่คร่อมเลนนะเขาจะดึงกลับมาให้นะครับและลูกค้าถามว่าแล้วถ้ามันคร่อมเลนล่ะ พวงมาลัยจะสั่นนะครับทีนี้ลูกค้าถามว่าเฮ้ยมันสั่นแรงเกินไปอ่ะผมรำคาญสามารถตั้งให้มันเบาลงได้ไหมทำได้นะครับตั้งค่าที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับมีให้เลือกสามระดับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัย อ่าระบบช่วยเหลือผู้ขี่ของรถยนต์ Ford ทีนี้มีอีกระบบหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มยันตัวท็อปก็คือระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับทีนี้ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินทำงานยังไงหนึ่งเลย เราจะต้องเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับมันจะทำงานต่อเมื่อนะครับรถเราเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กทำงานหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานนะครับรถจะช่วยโทรหาหนึ่งหกหกเก้าให้เองโดยอัตโนมัติและมีอีกระบบหนึ่งเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับมีให้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังและมีเฉพาะตัวท็อปนะครับระบบตรวจจับคนเดินข้างหน้าเนี่ยทำงานยังไงนะครับ ถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวจับเซ็นเซอร์ก็จะมีตรงนี้ นะครับแล้วก็มีด้านบนนะครับตรวจจับได้ คนรถยนต์จักรยานยนต์แล้วก็จักรยานนะครับใช้ความเร็วไม่เกินห้าสิบเบรกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและข้างหลังทำยังไงล่ะข้างหลังถ้าใช้ความเร็วไม่เกินสิบสองนะครับ ตรวจจับได้หมดทุกอย่างที่เซ็นเซอร์เขาตรวจจับได้นะครับเบรกให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับสำหรับ ระบบความปลอดภัยของรถยนต์ Ford เยอะไหมครับอันนี้แค่จิ๊บจิ๊บนะครับหากลูกค้านะครับอยากรู้ว่ามันมีอะไรอีกคอมเมนต์มาครับหรือว่าอยากให้แจ็คทำคลิปอ่าอธิบายตัวรถ เต็มๆเลยเนี่ยก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวมาดูในส่วนของชุดแต่งคันนี้กันว่าทรงสุลต่านงบ สี่แสน มีทอนเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันครับผม สำหรับชุดแต่งเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะครับงบประมาณการจัดทรงเนี่ยอยู่ที่ สี่แสน บาทมีทอนนะครับเราแต่งกับเจ้าสำนักดังด้วยนะครับชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับเป็นชุดแต่ง Victor วี สอง นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าทรงซี่ๆแบบนี้เนาะเป็นเอกลักษณ์ของ Victor เลยนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับเป็นทรง Victor ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกทำสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีดำเงานะครับแล้วก็สีที่เป็น original ของเขาคือสีนี้แล้วก็ ด้านข้างครับโหมาดูด้านข้างดีกว่าว่าหล่อแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าชุดแต่งคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยรัดด้วยยางโตโยไทนะครับโอเพ่คันที่ สองหกห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ ใส่แม็กเวกวิว วี เอฟ ศูนย์ สาม สอง นะครับ เป็นสีกึ่งดำเงาและก็กึ่งดำด้านนะครับ มาพร้อมกับโช้ค Profender ตัว โอ เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ลูกค้าขอโหลดแค่ หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็มีปีกนก Profender ลูกหมากกันโคลง Profender นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าน้องพี่อยากได้เบรกสีแบบแสบตานิดนึงนะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ เบรก ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ ของ Panamera เนาะ จานหน้าเป็นขนาด สี่ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ ข้างหลังนะครับก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับ เป็นสเกิร์ตของ Victor อันนี้เป็นงานครอบทั้งหมดนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นท่อแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ท่อ Victor เนี่ยมี สอง แบบนะครับ มีแปดเหลี่ยมแล้วก็มีเป็นท่อคู่นะครับ ก็ชุดแต่งนะครับที่เป็นในส่วนของล้อยางโช้คเบรกนะครับ เราทำจากสำนัก เอ แซด ซี Original นะครับ เราจัดให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ หล่อไหมครับ หล่อแน่นอนนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแต่งหล่อๆแบบคันข้างหลังผมนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเองบายแจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ